ผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของนายชาญวิทย์ ชาญประไพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาอุดม สรุปผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่แล้วมา เฉพาะงานที่สำคัญสำคัญโดยย่อดังนี้ ด้านกำหนดนโยบายการบริหารจัดการศึกษา วางแผนร่วมกับคณะครูในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ประชุมร่วมกับชาวบ้าน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู เพื่อขอความเห็นในการพัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆ ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนดำเนินการจัดการเรียนการสอน ออนไลน์และออนแฮนด์ ครบทุกชั้นเรียนดังนี้ ระดับชั้นอนุบาล มอบหมายให้คุณครูส่งคลิปการสอนทุกๆสัปดาห์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสอง ให้จัดสอนออนไลน์ สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยสอนออนไลน์วิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ และมอบหมายให้ครูประจำชั้นนำแบบฝึกหัดมาตรวจในทุกสัปดาห์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงหก ให้จัดสอนออนไลน์ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยสอนออนไลน์ ห้า วิชาหลัก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และมอบหมายให้ครูประจำวิชานำแบบฝึกหัดมาตรวจในทุกสัปดาห์ สอง มอบหมายคุณครูประจำชั้นสร้างกลุ่มไลน์ในแต่ละชั้น โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียน ครูประจำชั้น ครูประจำวิชา ผู้ปกครอง นักเรียน อยู่ร่วมกลุ่ม สาม ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการคิดวิเคราะห์ อ่านคล่อง เขียนคล่อง โดยสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม การวัดผลและประเมินผลตามสภาพจริง สี่ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูนำกระบวนการวิจัยมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน โดยนำข้อมูลที่ได้จากการจัดการเรียนรู้และประเมินผล มาใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนา แผนการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล รวมทั้งการพัฒนาผู้เรียนที่ยังมีปัญหาต่อไป เพื่อให้รูปแบบที่เหมาะสม ห้า ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผลิตสื่อการสอน ส่งคลิปการสอนเผยแพร่ลงในช่องทางออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาหาความรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา หนึ่ง สร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ร่วมกิจกรรมประเพณี วัฒนธรรมต่างๆ ทั้งในวัดและชุมชน และกิจกรรมอื่นๆที่ทางโรงเรียนจัด ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ปกครองด้วยดีเสมอมา สอง ระดมทรัพยากรโดยจัดทำสนามเด็กเล่น สาม จัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ห้องเรียน ให้มีบรรยากาศน่าเรียน สะอาดร่มรื่น ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ โดยเข้าร่วมการอบรมสัมมนาออนไลน์อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ตามที่หน่วยงานต้นสังกัดจัด และเข้าเรียนรู้ด้วยตนเอง เข้าประชุมประจำเดือน ผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า เข้าอบรมออนไลน์ตามหลักสูตรต่างๆ ผลงานอื่นๆที่เป็นที่ประจักษ์และการยอมรับของระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับสพฐ ระดับกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งในแปดของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า สู่ระดับสพฐ.ต่อไป